อีลอน มัสก์เข้าซื้อกิจการ Twitter นะคะ Dogecoin ก็ขึ้นจรวดพุ่งขึ้นไปสู่อวกาศเลย จาก Dogecoin ที่ราคาขึ้นใช่ไหมก็มีกระแสคนไทยคนนึงนะคะ มีนามว่าแทนไทย อวดพอร์ตกำไรร้อยกว่าล้าน เพราะว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เติ้ลเชื่อว่าก็ติดตามอีลอน มัสก์อยู่ ซี อี โอ Binance นะคะประกาศจะยื่นมือเข้าช่วยอีลอน มัสก์เนี่ยนำ Twitter เข้าสู่เว็บ สาม ไอ จี จะเปิดฟีเจอร์ใหม่ซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ได้บนแพลตฟอร์มแบบฟรีค่าธรรมเนียมด้วยทำให้นำมาสู่อีกข่าวหนึ่งนะทำให้ราคาของ Matic เนี่ยเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ ไอ จี แล้วก็แบบ เจ พี Morgan ร่วมเป็น partner ด้าน เอ็น เอฟ ที เพื่อจะแบบนำไปสู่การซื้อขาย เอ็น เอฟ ที บนแพลตฟอร์ม ไอ จี ใช่ไหม Zipmex กันบ้างดีกว่านะคะเขาบอกว่าใกล้จะบรรลุข้อตกลงรับเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์แล้วติดที่เงื่อนไขสุดท้ายนะคะธนาคารกลางอินเดียนะคะเตรียมจะเปิดตัวโครงการนำร่องใช้สกุลเงินรูปีดิจิตอลอย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะใน channel ของ Khaodee ทักทายคนดูนิดนึงครับ ผมไปแล้วฮะ ผมไม่ชอบอยู่หน้ากล้องฮะ สวัสดีต้นเดือน สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ใกล้จะแบบปลายปีแล้วช่วงเทศกาลกำลังจะมานะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ตลาดน่าจะคึกคักมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคนก็จะเข้าสู่ช่วงที่ happy นะ วันนี้ตั้นก็จะมาสรุปข่าวคริปโตประจำสัปดาห์นะคะ จะเป็นของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ พร้อมแล้วก็ไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ สำหรับข่าวแรกนะคะจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลย เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมากระแสน้องเขาแรงมากตั้งแต่อีลอน มัสก์เข้าซื้อกิจการ Twitter นะคะ Dogecoin ก็ขึ้นจรวดพุ่งขึ้นไปสู่อวกาศเลย จากเดิมที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเติ้ลบอกว่าราคามันน่าจะขึ้นไปแตะแบบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หรือเปล่า ตอนนี้ก็คือแตะแบบไปสูงสุดที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยลงมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะ ก็ต้องบอกเลยว่ามูลค่าตลาดเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ หลังจากที่มีกระแสจากอีลอน มัสก์เข้ามาคนก็คาดว่าตัว Dogecoin ราคาจะขึ้นขึ้นขึ้นใช่ไหมเขาก็แห่กันเข้ามาซื้อเพื่อเก็งกำไร ทีนี้เหตุที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยเพราะว่ามัสเนี่ยได้ทวีตภาพสุนัขชิบะสวมเสื้อยืด Twitter นะทำให้ตอนนี้นะคะตัวเหรียญ Dogecoin เนี่ยถ้าดูข้อมูลจาก CoinMarketCap เว็บไซต์นะเหรียญเนี่ยอยู่อันดับ ranking ที่ แปด เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจเหรียญนี้สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือติดตาม Twitter ของ Elon Musk นั่นเองนะต่อเนื่องกันมานะคะจาก Dogecoin ที่ราคาขึ้นใช่ไหมก็มีกระแสคนไทยคนนึงนะคะ มีนามว่าแทนไทย อวดพอร์ตกำไรร้อยกว่าล้าน เพราะว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เติ้ลเชื่อว่าก็ติดตามอีลอน มัสก์อยู่ แล้วก็มีการซื้อเหรียญ Dogecoin เนี่ยเก็บไว้อยู่ที่จำนวน สี่สิบล้านสามแสน แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ มูลค่ารวมเนี่ยก็คือตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้านในตอนที่เขาแบบออกข่าวออกมาก็คือเมื่อประมาณ ห้า วันที่แล้วนะ ก็ถือว่าทำกำไรไปได้เยอะมากนะคะ ทางแทนไทยเนี่ยก็บอกด้วยว่าจะซื้อ Tesla ตอบแทนอีลอน มัสก์ให้ด้วยเนอะ ไหนมีเพื่อนๆคนไหนซื้อ Dogecoin เก็บไว้กันบ้างไหมคะ ขายยัง ระวังราคาตกนะ ถัดมานะคะก็ยังคงเป็นข่าวของอีลอน มัสก์อยู่ ซี อี โอ Binance นะคะประกาศจะยื่นมือเข้าช่วยอีลอน มัสก์เนี่ยนำ Twitter เข้าสู่เว็บ สาม ข่าวนี้ก็มาจากรายการสัมภาษณ์ของ Squawk Box นะคะของ ซี เอ็น บี ซี ซึ่งชางเปงเจานะคะเป็น ซี อี โอ ของ Binance ใช่ไหมเขาประกาศว่าเขาได้ทำการลงทุนมูลค่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนการเข้าซื้อกิจการ Twitter ของคุณอีลอน มัสก์นะชางเปงเจาก็บอกว่าจริงๆข้อตกลงนี้นะคะไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแต่ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ สองถึงสาม เดือนก่อนที่แบบอีลอน มัสก์ยังไม่ได้ซื้อ Twitter นะแต่ว่าพอซื้อแล้วเนี่ยเราก็แบบไม่ได้เปลี่ยนจุดยืนอะไรเพียงแต่ว่ามีเหตุผลสนับสนุนมากขึ้นนะคะที่จะทำให้แบบอยากจะช่วย support ในเรื่องนี้ถามว่ามันคืออะไรนะ Twitter กับเว็บ สาม ถ้าสมมุติว่า Twitter เนี่ยเข้าสู่ phase ของเว็บ สาม แล้วใช่ไหมคะก็จะทำให้แพลตฟอร์ม Twitter นะคะสามารถเชื่อมต่อกับ Cryptocurrency Wallet อย่างเช่น MetaMask เอ่ย Trust Wallet SafePal แบบนี้ได้นะคะก็ทำให้เราสามารถทำธุรกรรมต่างๆบน Twitter ได้ง่ายขึ้นนะคะด้วยแบบเงิน Cryptocurrency ที่แบบตอนนี้ Twitter ไม่ได้รองรับการแลกเปลี่ยน Cryptocurrency ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเชื่อมเว็บ สาม ปุ๊บเชื่อว่าจะนำมาสู่แบบการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม DeFi ต่างๆที่แบบเป็นด้านคริปโตอ่ะเข้ามาสู่ Twitter แบบได้ง่ายขึ้นนะพูดถึง Twitter ไปแล้วนะคะ จะไม่พูดถึง ไอ จี ก็คงไม่ได้ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาคนแชร์เยอะมากในเรื่องของ ไอ จี จะเปิดฟีเจอร์ใหม่ซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ได้บนแพลตฟอร์มแบบฟรีค่าธรรมเนียมด้วยคือข่าวนี้มันออกมาจริงค่ะ คือตัว ไอ จี เนี่ยเตรียมจะซื้อขาย เอ็น เอฟ ที บนแพลตฟอร์ม เพราะว่าแพลตฟอร์ม ไอ จี เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมรูปอยู่แล้วใช่ไหมคะ การจะขาย เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็น่าจะง่ายนะ เพราะว่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วก็ถ้าซื้อขายได้คงจะสะดวก เพียงแต่ว่ามันยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ การซื้อขาย เอ็น เอฟ ที โดยทั่วๆไปตามแบบ OpenSea อย่างเงี้ยเขาเก็บค่าธรรมเนียมแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่พอแอปพลิเคชันที่ผ่าน App Store หรือว่า Play Store ค่ะ มันจะโดนค่าคอมมิชชั่นในการซื้อขายของบนแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งเขาเก็บอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแบบมันทำได้เปล่า เพราะว่าไม่งั้นราคามันคงจะดีดขึ้นเป็นสูงมากนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเลยนะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอันนึงนะคะ ก็คือเขาอะเลือก chain ที่จะใช้งานอะเป็น chain Polygon นะทุกคน ทำให้นำมาสู่อีกข่าวหนึ่งนะทำให้ราคาของ Matic เนี่ยเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ ไอ จี แล้วก็แบบ เจ พี Morgan ร่วมเป็น partner ด้าน เอ็น เอฟ ที เพื่อจะแบบนำไปสู่การซื้อขาย เอ็น เอฟ ที บนแพลตฟอร์ม ไอ จี ใช่ไหมตัว Polygon เองนะคะก็มีผู้ใช้งานเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะ เป็นอันดับต้นๆ มีพันธมิตรกับแบบ Disney Robinhood Starbucks แล้วก็ยอดในไตรมาสที่สามเนี่ยก็เยอะมากๆด้วยนะคะ เพราะว่ามีการเปิดตัวตลาด เอ็น เอฟ ที ของ Reddit บนบล็อกเชนอยู่ทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยก็คาดว่า Polygon นะคะอาจจะพบกับแนวโน้มตลาดหมีอีกครั้งตามเทคนิคที่ชื่อว่า Cup and Handle นะซึ่งโดยความคิดเห็นส่วนตัวของเราแล้วนั้นนะคะ หลังจากการที่ได้ลองใช้งาน Polygon มาเป็นระยะเวลานานพอสมควรก็คือปีที่ผ่านมาเนี่ยเติ้ลเล่นอยู่บน chain Polygon ตลอดนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยค่าธรรมเนียมมันค่อนข้างจะดีค่ะ ก็คืออยู่ที่แบบ สามสิบสอง Gwei แล้วมันก็ค่อนข้างจะคงที่แต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยทุกคนมันเหวี่ยงมากๆนะคะ บางที สามสิบสอง ขึ้นไปแตะพัน Gwei ห้าร้อย จี เว้ยหมื่นก็มีอะทุกคนซึ่งมันแบบแพงมากจากแบบสามสิบสองขึ้นเป็นสามร้อยมันก็สิบเท่าแล้วขึ้นไป สามพัน มันคือร้อยเท่าจากแบบค่าธรรมเนียมเดิมที่เคยจ่ายนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าอยากให้แบบ chain Polygon นะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเครือข่ายมีค่าธรรมเนียมที่เสถียรมากขึ้นนะคะจะได้แบบใช้งานได้สะดวกสะดวกหน่อย มาดูอัปเดตข่าวของ Zipmex กันบ้างดีกว่านะคะ เป็นเว็บเทรดของสัญชาติไทย เขาบอกว่าใกล้จะบรรลุข้อตกลงรับเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์แล้วติดที่เงื่อนไขสุดท้ายนะคะ นี่เป็นข่าวของวันพฤหัสที่ผ่านมา เรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าเหมือนเกือบจะสำเร็จ เกือบจะเซ็นสัญญาอะไรแล้วในข่าวนะ ก็บอกไว้แบบนี้แล้วก็บอกว่าติดที่ข้อตกลงสุดท้าย ซึ่งไม่รู้ไม่ได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่ามันคือข้อตกลงอะไรนะคะ แต่ว่าหนึ่งในเงื่อนไขทั้งหมดที่มีเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของผู้บริหารสำคัญของ Zipmex ทุกคนจะต้องตกลงทำสัญญาจ้างงาน สาม ปีนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แอบหนีไประหว่างการทำงานนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่เนี้ยก็ไม่ชัดเจนนะว่าเออเหมือนจะมีคุณพราวนะคะ ได้ออกมาบอกว่าเธอไม่สามารถลงนามในหนังสือค้ำประกันการติดตามการติดต่อระหว่างผู้บริหารของนู่นนี่นั่นเขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยเติ้ลเข้าใจว่าเขาน่าจะแบบคิดว่านี่อาจจะเป็นแบบสิ่งที่ประชาชนนะคะ พยายามเชื่อมโยงเรื่องหรือเปล่า แต่คุณพราวก็บอกว่าเออไม่ไม่สามารถให้สัมภาษณ์อะไรได้ เนื่องจากว่าเหมือนจะผิดสัญญาในการทำข้อตกลงนู่นนี่คือเขาไม่สามารถออกมาพูดนู่นนี่นั่นมั่วซั่วไปเรื่อยนะคะ ก่อนที่แบบข้อตกลงมันจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันได้ข้อสรุปแล้วนะคะ ทาง Zipmex ก็จะออกมาแถลงการอีกครั้งอย่างแน่นอน ถ้าแบบมีความคืบหน้าก็จะมาอัปเดตให้ฟังด้วยเช่นเดียวกัน นี่ก็คือ Zipmex ก็บอกว่าใจเย็นๆทุกคน ถามว่าทำไมคนถึงให้ความสนใจขนาดนั้นนะ เพราะว่า Zipmex เนี่ยจำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาทางการเงินให้ได้ก่อนวันที่สองธันวาคมนะคะ ก็คือเหลืออีกแค่ไม่ถึงเดือนแล้ว เนื่องจากว่าเป็นแบบตามกำหนดเวลาชำระหนี้ที่ถูกกำหนดไว้จากแบบศาลสูงสิงคโปร์เมื่อช่วงตอนที่มีปัญหาตอนนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ สุดท้ายของสุดท้ายนะคะ แอบแบบเพิ่มนิดนึง ธนาคารกลางอินเดียนะคะ เตรียมจะเปิดตัวโครงการนำร่องใช้สกุลเงินรูปีดิจิตอลอย่างเป็นทางการ ซึ่งเขาบอกว่าจะใช้กับไอ้นี่ก่อนค่ะ เป็นกลุ่มค้าส่ง แล้วก็จะใช้กับธนาคารท้องถิ่นนะคะ เก้าแห่งตามนี้เลย
Bank of India Bank of Baroda Bank Union Bank ต่างๆ ก็คงเป็นแบบ
ธนาคารดังๆในท้องถิ่นเขาแหละเนาะ ทีนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยากจะให้มีการถือครองหรือว่าน่าสนใจมากขนาดนั้น เขาก็เลยใช้นโยบายประกาศแบบให้มันมีภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่อยากให้คนแบบรีบหันมาถือครองขนาดนั้นนะ เออ ก็รอติดตามกันต่อไปเนาะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องด้วย แล้วมาเจอกันใหม่วีคหน้าค่ะ บ๊ายบาย